มันลงค่ะมันลงตูดลงข้างหมดอันเนี้ย แล้วใครใครก็นวดอ่ะ
เขามาให้นวดไง
อ๋อเขามาหนวดแล้วเขาทำไม่เป็น
เหมือนว่าเขามาให้นวดแล้วเขาเป็นอย่างเงี้ยใช่ ก็หนูก็นวดไปตามยถากรรมหนูนั่นแหละไม่ได้นวดแบบ
ไหน ตะแคงไว้แต่ยกขาขึ้นเนี่ย
นี้เหรอ
เออไม่ตะแคงเราแบะไป แล้วจำไว้ เส้นนี้อีกเส้น
อ๋อ
เนี่ยเส้นเนี้ย เส้นเนี้ยมันคือเส้นอะไรไหมเส้นเนี้ยที่มันเข้าไปข้างในในจิ๋มเราเนี่ย
อือฮะ
เขาเรียกเส้นไอ้ที่ไม่มีความรู้สึกอ่ะ
อ๋อเหรอ
ฉันทำไม่รู้กี่คนเนี่ย คนที่มา แต่70แล้วฉันไม่ทำให้ใคร ถ้า60ฝ่าๆทำ
เหรอ
ไอ้คนมาห้าเที่ยวมาอ้อนวอนให้เราทำเราก็ไม่ทำ เราบอกเนี่ยอยากทำให้เอาเมียมาด้วย
อืม
ก็เกามันจะไปเที่ยวที่อื่นไง ก็เอาเมียมาเมียก็บอกทำให้มันไปเถอะมันไม่อยู่กับฉันแล้วเออดี
อืม
ทำไปให้ต่างบ้านนั้นไม่เคยมาเลยอะไอ้วีไอ้วี
ผู้ชายเหรอ
ชายผู้ชายเป็นกันเยอะผู้หญิงไม่ค่อยเป็นแล้วผู้หญิงก็มีมา
ทำเหมือนกันไหม
เหมือนกันเนี่ย
เหมือนเส้นเดียว
เดี๋ยวมันอยู่ใต้เนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดู
เส้นเดียวกันใช่ไหม อ๋ออ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วจะได้รู้ว่าเออนี่สอนด้วยนะนวดด้วยสอนด้วยนะรู้เปล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าฉันน่ะฉันตายแล้วฉันน่ะไปไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ฉันให้ลูกหลานฉันนวดมันก็ไม่เอากัน และไอ้คนที่มาหัดนวดแม่ก็มือ มือยังก็ปิดมือเตียงก็ไม่ได้มีแรงเลยอ่ะ ขยำขยำขยำเนี่ยและเส้นเนี้ยจำไว้นะคือเส้นหนังยองยองของเราแล้วก็เส้นเดิน ถ้าเส้นนี้ตึงก้าวขาไม่ออก
อืม อืม โอ๊ย
ตึงเนี่ยแข็งเนี่ย ร้องไปเลย อย่ามือดันสิ
เจ็บ วู้ย
ใครก็นึกว่าอีน้
โอ้ย
องเชือดใครเนี่ย
โอ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
เป็นไง เป็นไงโล่งดีไหม
โอ้ย
ฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาแค่นี้แหละไม่เอามากกว่านี้หรอกเดี๋ยวแกร้องตาย
โอ้ยเดี๋ยวพี่น้อง
นี่โถ
แค่นี้ก็ จะขาดแล้ว
อาจจะขาด
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
นิดเดียว นิดเดียวเองเนี่ยฉันยังไม่เต็มที่ของฉันเนี่ย
นิดเดียวอะไรแล้วโอ้ยเจ็บเจ็บ โอ้ย โอ้ย
ไอ้หลีกท้ายของแก39อ่ะ
ใช่ค่ะ
เคยโดนหวยไหม
เนี่ยงวดนี้แหละจะโทนเนี่ย ต้องซื้อไหมเนี่ย
ไอ้ของฉันก่อนฉันทะเบียนรถฉันก็กะ4193มันออกตะปีเลย9339
อยู่ในรถตอนนี้
รถทางแฟนฉันน่ะที่ขายไปแล้ว
อ๋อ
ออกตะปีเลย ออกบ่อย แฟนฉันโดนประจำ
อันนี้แก้อะไรนะพี่น้อง
นะ
ตรงเนี้ย
ตะตุ่มไง
ที่เดินไม่ได้เหรอ
เออ
ที่เดินก้าวไม่ขึ้นได้ไหม
ที่โดนกระดกกระแดกกระดกกระแดกเนี่ยเส้นตะตุ่มเนี่ยเส้นเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยที่เดินไม่ขึ้นไม่ออกอะ
อ๋อ
เห็นไหม
เออ เออ
มานวดแล้วก็จำไปแล้วก็ไปนวดให้เขามั่ง
มันจำไม่ได้หรอกถ้าไม่เนี่ยต้องถ่ายวิดีโอไว้ไง ถึงจะถ่ายไว้ทำคลิปไปทำเก็บไว้อะ
ไปเถอะ
มาแก้ตัวเองก่อนนะเนี่ย
ไม่ใช่น้อยแล้วนะจะบอกให้นะ
โอ้
มันเยอะแล้วนะเนี่ยถ้าแกพลาดล้มไปวันไหนแกไม่ต้องเดินเลิกพี่เกจบฉาก
หนูก็ว่างั้นเนี่ย
โธ่
แสดงว่าหนูยังมีบุญนะเนี่ย
มันจะ ยังนึกถึงฉันนะยังโชคดีแล้ว ไม่ใช่นึกถึงอีน้องตายแล้วเมื่อไหร่ไม่รู้อย่างเงี้ยเนี่ย
โอ๊ย
เนี่ยไอ้มันเนี่ยเล่นตะตุ่มเนี่ย
ก็หนูไม่รู้ว่าหนูจะไปหาใคร
เนี่ยเล่นตะตุ่มเนี่ยลงมาเนี่ยเนี่ยใช่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ทิ้งเราไปตั้งไม่รู้กี่ปีกันแล้ว ก็นึกไปนึกมาพอบอกกิติยาเออนึกได้ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
แล้วไม่คิดถึงหนูบ้างเหรอ โอ๊ย
อย่างเงี้ยออกหมดแล้วเส้นอ่ะมันมีการอยู่อะ ไปนั่งนวดเขาไปทำอย่างนี้เองเนี่ย
มันให้แช่น้ำแข็ง
ใคร
ไอ้ไปนวดกับมันอะเอาน้ำแข็งมาให้แช่
แชร์ไหม
ไม่รู้แมง
เอา
แช่น้ำแข็งเสร็จแล้วมันก็เอาน้ำร้อนมาประคบมันก็ได้แค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่นวดหาเลย
ที่ท่า เหรอ แล้วคนเท่าไหร่อ่ะชั่วโมงอะไร
300
โอ้โห
นวด2 ชั่วโมง600
เว้ย ฮะ
มันกลับมาก็ร้องคางคนคางหนักกว่าเก่าอีกนี่ไง
ไหม
ก็เขาเขียนไว้นวดแก้อาการ
อ๋อ
เขาก็